สวัสดีครับ ผมชื่อนายพัชรพล เพชรกลางนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของการจัดการเรียนรู้แบบเอกัตภาพนะครับ ซึ่งได้มีความหมายดังนี้นะครับ ความหมายนะครับ การจัดการเรียนรู้แบบเอกัตภาพ เป็นการเรียนการสอนรายบุคคล หรือการเรียนด้วยตนเอง การจัดระบบการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยจะจัดให้สอดคล้องกับสติปัญญา ความสามารถ ความสนใจ ความต้องการ และความสะดวกของผู้เรียนแต่ละบุคคล ซึ่งผู้เรียนเนี่ยจะได้รับการเรียนรู้และประสบการณ์การเรียนรู้จากการศึกษาค้นคว้าการสืบค้นด้วยตนเอง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถและความสะดวกของผู้เรียนเองเป็นสำคัญ ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้แบบเอกัตภาพนะครับ จะมีอยู่ 5 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกจะเป็นขั้นเตรียมบทเรียน ขั้นตอนที่ 2 จะเป็นแบบทดสอบ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ จะเป็นสื่อการสอน ขั้นตอนที่ 4 ก็จะเป็นการซ่อมเสริม ขั้นตอนที่ 5 ก็จะเป็นขั้นการเรียนรู้นะครับ ขั้นแรกก็คือขั้นเตรียมบทเรียนนะครับ ก็ จะเป็นการจัดกิจกรรมที่ดี และจะต้องเหมาะสมกับความสามารถของผู้เรียนนะครับ ผู้สอนเนี่ยจะต้องเริ่มบทเรียนด้วยการกำหนดจุดมุ่งหมายเชิงพฤติกรรมของแต่ละหน่วยการเรียน เพื่อให้เป็นแนวทางในการเรียนการสอนของการประเมินผล ของการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ ในขั้นที่2นะครับจะเป็นขั้นเตรียมแบบทดสอบนะครับ โดยการวัดและการประเมินผลการเรียนการสอนแบบเอกัตภาพนะครับ ไม่ได้เป็นการประเมินผลการเรียนเปรียบเทียบความรู้กับเพื่อนในชั้นเรียนนะครับ แต่จะเป็นการทำเพื่อประเมินผลแบบรายบุคคลเพื่อเปรียบเทียบกับตนเอง ตรวจสอบความสามารถและประสบการณ์พื้นฐานของผู้เรียนแต่ละ คนเพื่อให้ครูผู้สอนสามารถที่จะเสนอประสบการณ์การเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม 3นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบเพื่อค้นหาปัญหา และสิ่งบกพร่องและวินิจฉัยและแก้ปัญหาต่อไปนะครับ ดังนั้นก็จะมีการทดสอบ ที่ต้องเตรียมก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบ ก็คือรูปแบบที่ 1 ก็จะเป็นแบบทดสอบความรู้ของผู้เรียนเกี่ยวกับเนื้อหาของหน่วยการเรียนแต่ละกิจกรรม แบบที่ 2 ก็จะเป็นการทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของแต่ละหน่วยองค์ย่อยนะครับ ขั้นที่ 3 จะเป็นขั้นเตรียมสื่อการสอน สื่อการสอนในการเรียนนะครับ จะสอน ในการสอนในรูปแบบของเอกัตภาพเนี่ยจะมีอยู่หลากหลายรูปแบบ ซึ่งผู้สอนและผู้เรียนเนี่ยจะต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับตนเองนะครับ เช่น บทเรียนด้วยตนเอง สไลด์ภาพยนตร์ เทปบันทึกเสียง เป็นต้นนะครับ ในขั้นที่ 4 นะครับ จะเป็นขั้นเตรียมการซ่อมเสริม หลังจากการเรียนแต่ละหน่วยการเรียนเสร็จสิ้นลงนะครับ อาจจะ มีผู้เรียนบางคนนะครับ ไม่สามารถที่จะสอบผ่านเกณฑ์ที่กำหนด ผู้สอนก็ต้องเตรียมการซ่อมเสริมไว้ด้วย ในขั้นที่5นะครับจะเป็นขั้นการเรียนรู้ ก็จะมีก่อนที่ผู้เรียนนะครับจะเริ่มเรียนนะครับ ก็จะมีการให้ทดสอบก่อนเรียน เพื่อทดสอบว่าผู้เรียนเนี่ยมีความรู้มีพื้นฐานเกี่ยวกับเนื้อหาที่จะเรียนในหน่วยนี้มากน้อยขนาดไหนนะครับ และถ้าหากผู้เรียนนะครับได้คะแนนตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ ก็แสดงว่าผู้เรียนเนี่ยมีความรู้ในหน่วยนั้นๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเรียนซ้ำอีก ซึ่งจะไปเรียนในบทถัดไป แต่ถ้าหากผู้ที่ไม่สามารถที่จะผ่านเกณฑ์การทดสอบ ที่ตั้งเอาไว้ได้นะครับ ก็จะมี กิจกรรมให้เรียนในหน่วยนั้นนะครับ นับว่าเป็นการส่งเสริมในเรื่องอัตราการเรียนรู้ของผู้เรียนเลยนะครับ ในด้านของผู้เรียนนะครับ ผู้เรียนเนี่ยเข้าร่วมกระบวนการการจัดการเรียนรู้ในหน่วยเรียนนั้นๆ เมื่อการเรียนการสอนของหน่วยงานการเรียนรู้เสร็จสิ้นลงนะครับ ก็จะมีการทดสอบภายหลังการเรียน ถ้าทดสอบได้ตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ก็ผ่านไปเรียนหน่วยเรียนต่อไป แต่ถ้าหากไม่ผ่านนะครับ ผู้เรียนหรือบุคคลนั้นนะครับ ก็จะมีการทำกิจกรรมการสอนการซ่อม เพื่อให้ผ่านเพื่อให้มีคะแนนที่ผ่านในหน่วย ตามเกณฑ์นั้นๆ วัตถุประสงค์ของการจัดการเรียนรู้แบบเอกัตภาพนะครับ การจัดการเรียนรู้แบบเอกัตภาพนะครับ ยึดปรัชญาการศึกษาอาศัยพื้นฐานทฤษฎีจิตวิทยาพัฒนาการและจิตวิทยาการเรียนรู้ วัตถุประสงค์ในการจัดการเรียนการสอนของรายบุคคลนะครับ จะมุ่งเน้นดังนี้นะครับ ก็คือจะมุ่งสนับสนุนให้ผู้เรียนเนี่ยรู้จักรับผิดชอบในการเรียนรู้ รู้จักแก้ปัญหาและตัดสินใจเอง สนับสนุนให้ผู้เรียนรู้จักแสวงหาความรู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและตัวเอง มุ่งสนองความแตกต่างของผู้เรียนให้ได้เรียนบรรลุผลกับทุกคนนะครับ การจัดการเรียนรู้แบบเอกัตภาพเนี่ยจะสนับสนุนความจริงที่ว่าคนย่อมมีความแตกต่างกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของบุคลิก สติปัญญา ความสนใจ ความแตกต่างที่มีผลต่อการเรียนรู้ที่สำคัญ มีอยู่ 4 ประการก็คืออัตราเร็วของการเรียนรู้ ซึ่งจะเป็นในรูปแบบของก็คือผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยจะใช้เวลาในการเรียนรู้และทำความเข้าใจในสิ่งเดียวกัน แต่จะใช้ระยะเวลาที่แตกต่างกัน ความสามารถ เช่น ความฉลาด ไหวพริบ ความสามารถในแง่ของความสำเร็จ ความสามารถพิเศษต่างๆ วิธีการเรียน ผู้เรียนเนี่ย จะรู้แนวทางในการเรียนต่างๆนะครับ 2.4 นี่ก็จะเป็นความสนใจและสิ่งที่ชอบ แล้วก็จะมุ่งเน้นเสรีภาพในการเรียนรู้ผู้เรียนเนี่ยอยากเรียนด้วยความกระตือรือร้นเกิดการที่อยากจะเรียนด้วยความกระตือรือร้น ผู้เรียนเนี่ยจะเกิดแรงจูงใจและการกระตุ้นให้พัฒนาการเรียนรู้โดยที่ครูไม่จำเป็นต้องมาทำโทษหรือให้รางวัลแก่ผู้เรียนนะครับผู้เรียนเนี่ยจะรู้จักตนเองมีความมั่นใจในการก้าวเดินไปข้างหน้าตามความพร้อมและขีดจำกัดความสามารถ กระบวนการและวิชาการที่เสนอความรู้ให้แก่ผู้เรียน การกำหนดให้ผู้เรียนรู้เรื่องหนึ่งในระยะเวลาหนึ่ง และผู้เรียน เรื่องหนึ่งด้วยวิธีการเดียวกันไม่เป็นความยุติธรรมต่อผู้เรียนผู้เรียนเนี่ยควรที่จะได้เป็นผู้กำหนดเวลาด้วยตนเองและควรจะมีโอกาสเรียนรู้หรือมีประสบการณ์ในการเรียนรู้ด้วยตน ด้วย กระบวนการและวิธีการต่างๆ จุดมุ่งหมายที่5นะครับก็จะมุ่งแก้ปัญหาความยากง่ายของบทเรียนเป็นการสนองตอบที่ว่าการศึกษาเนี่ย ควรมีระดับที่แตกต่างกันไปตามความยากง่ายถ้าหากบทเรียนเนี่ยมีความง่ายก็จะทำให้บทเรียนน่ะสั้นขึ้นถ้าหากบทเรียนนั้นยากมากผู้สอนเนี่ยก็สามารถที่จะจัดย่อยเนื้อหานั้นน่ะให้เป็นส่วนๆเพื่อปรับปรุงและเข้าใจง่ายขึ้นอาจจะเพิ่มเวลาที่เรียน ให้ได้สัดส่วนกับความยากโดยเรียงลำดับจากเรื่องที่ง่ายไปสู่เรื่องราวที่ยากตามลำดับ มาดูในด้านของ ข้อดีและข้อเสียในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ เอกัตภาพนะครับ ซึ่งในด้านของข้อเสียเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือ ถ้ามีนักเรียนหลายคนในห้องเรียนจะต้องอาศัยครูหลายคน จึงจะสามารถดูแลเด็กได้อย่างทั่วถึง 2 จะต้องอบรมให้นักเรียนเนี่ยมีระเบียบวินัยซื่อตรงต่อตนเองสามารถบังคับใจให้ทำงานได้เองโดยที่ไม่มีใครเนี่ยมาบังคับ 3 บทเรียนที่ใช้เนี่ยมักจะมีราคาแพงเพราะต้องบรรจุกิจกรรมอย่างมากเพื่อเร้าความสนใจของผู้เรียน 4 นะครับครูเนี่ยจะต้องมีความสนใจต่อนักเรียนเป็นรายบุคคลเนี่ยอย่างแท้จริงจึงจะช่วยให้การเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จ 5 นะครับในการเรียนที่นักเรียนเนี่ยมีความสามารถที่แตกต่างกันมากนะครับซึ่งเด็กที่เรียนรู้ได้ไวเนี่ย ก็จะทำให้เรียนนำหน้าคนที่อ่อนและเด็กที่อ่อนเนี่ยก็ต้องมาเรียนย้อนหลังดังนั้นเนี่ยครูจึงต้องเตรียมบทเรียน เป็นหลายระดับนะครับและสอนแต่ละกลุ่มด้วยเนื้อหาที่ต่างกันออกไปทำให้ครูเนี่ยต้องทำงานหนักนะครับ ในด้านของข้อดีนะครับก็จะมีสามารถที่จะแก้ปัญหานักเรียนที่มีพื้นฐานความรู้ที่ต่างกันได้ นักเรียนได้รับความรู้อย่างทั่วถึง นักเรียน นักเรียนที่เรียนอ่อนๆที่ เรียนช้ากว่าเพื่อนที่เก่งกว่านะครับ ก็จะไม่มีความรู้สึกที่เป็นปมด้อยในการเรียน เพราะได้เรียนตามความสามารถของตนเอง และเป็นการแข่งขันกับตนเองมากกว่าการแข่งขันกับผู้อื่น แล้วก็ในด้านของคนที่เรียนเก่งนะครับ ก็จะไม่รู้สึกเบื่อหน่ายกับบทเรียนที่ตัวเองเรียนนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเลือกกิจกรรมได้มาก ตามความสนใจของแต่ละคน ในด้านของข้อ 5 นะครับ ก็คือฝึกให้นักเรียนเนี่ยรู้จักการให้การรับ รู้จักช่วยเหลือเพื่อนร่วมชั้น เป็นการฝึกนิสัยในการที่จะดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุข ครับ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ